สวัสดีทุกคน วันนี้เราทำ vlog one day กัน ใช่เดี๋ยวไปอาบน้ำ กินข้าวแล้วไปหาหมอฟันกัน ไป
เอาไปแบบน้ำให้เสร็จเดี๋ยวทอดให้ เอาพี่มา
เดี๋ยว กินก่อน
ไม่รู้ทำทำไมปากหมา คนก็ปากไม่ค่อยดีอยู่แล้วทำอีก ถ่ายให้ใครดู
อะไรอ่ะทำไปเนี่ย1 วันนะทำคลิป1 วันนะเกิดนะ
กินข้าวดีกว่า1 วัน ได้ยินเสียงไหม
ได้แหละเดี๋ยวไปตัดเอา เดี๋ยวตัดเอาใส่ดนตรีแดน เดี๋ยวไปเป่าผมต่อ ยางฟันกัน สี เอา สีไหน สีม่วง เปลี่ยนยางเสร็จแล้วนี่ จะไปดูกันแล้ววันนี้เราทำอะไรกันบ้าง ฝากเด็กไปซื้อของเซเว่นมา
ฝากเด็กคนนี้ถ่ายเด็กด้วย
เอาหน้าผูไว้ <laughs> เด็กไหน เด็กนี้ <laughs> เด็กนี้ <laughs> หัว
นั่นแหละ
ขนมเป่าลูกโป่ง ได้ยินบอกว่ารสชาติเหมือนยาสีฟัน มาแกะดูกันดิ
เออ
ว่ามันจะเหมือนยาสีฟันกันหรือไม่
ไปทำบุญอะไรยันบอกมั่งเลยเดี๋ยวฝากไม่ทำบุญ
นี่ เปิดออกมาก็จะเจอหลอดสองอัน
เออเขามาเนี่ยแหละเขามาผิดนะ
แกะหลอด โบราณเลย เอาไอ้นี้
คุณ
โอ๊ย
หลอดสองอันพอดีคนเลย
และนี่ มีตรงนี้ แล้วก็แกะ
เพราะผลรสชาติเหมือนยาสีฟันจริงหรือเปล่า
ไม่รู้
เราต้องมาลองดูกัน
โอ๊ย มาดูดิรสชาติเหมือนยาสีฟันไหมมีคนบอกมาว่ารสชาติเหมือนยาสีฟัน
ใช่ แม่ว่าการทำก็ฝากเลยแหละไม่ใช่ว่า เอาไปก่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันในนั้นให้
มันก็ยืดๆนะ
กลิ่นดูคล้ายๆยาสีฟันรสสตรอเบอรี่เลย
โอ้ยยืดปื๊ดเลย
บอกว่าตั้ง 500 300
กลิ่น
ชิมสิ
400เขาได้ทำโทรไปฮะนะ
ปาดดู เหนียว เหนียวแน่นเนื้อเวลามันเหนียวแน่นตึบ ดู
นี่นะพี่กันไอแววเลย
ยืด
เออไปดิดิ
<coughs> ติดกล้อง
ต้องทำอีเอล
ติดจมูกลองดู
เดี๋ยวดูสิ
ลองเป่าดูสิ
เหมือนฉลาม
เดี๋ยวลองเป่าดู
กินแม่ง
ไม่ตั้งบนขาแล้วก็เราถ่ายกล้องหน้าเลย
เอาลบเป่ามั่ง ขอลองเป่าดูสิ
ยิ้มยิ้มบิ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 ว
เป่าดูสิ เดี๋ยวนะ ก็ตามที่เขาบอก
รสชาติเหมือนจริง
ว่าเหมือนยาสีฟัน
มันจะมี
49 บาท
แพง
อย่าหากินแล้วกัน
แพงมาก
เข้าไปไหนเนี่ย
ยาสีฟันเด็ก อย่าหากินแล้วกัน นี่ ทำไร
ทำ TikTok ให้น้อง
มี TikTok แล้ว
ให้น้อง
โทรศัพท์เครื่องกระต้อยหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก็ได้แล้วสว่างแล้วไม่ต้องไปเอาไฟแล้ว
ไม่ เผื่อขาวไม่พอไง
ใช่เนี่ยมันจะได้ขาว
ได้ขาว
ทำให้น้องก่อน
เดี๋ยวฝ่า
เอาวิต้านี่ขาวแล้ว
อันนี้ร้านทำผมคนเงียบนะไปดูกันดิว่าวันนี้จะมีคนเข้าไหม ไปดูกันครับผม เสร็จก็มาหาดใหญ่จ้า มาซื้อของ เสือบอล ไปดูกันซื้ออะไรต่อมั่ง กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไป แมคโครกัน ไปดูกันเลย กันไม่ใช่ดิ
เพราะว่าที่ฝนยังตกอยู่อีกเลย
ตกอยู่อีกแล้ว วันนี้มีหลังคาพอดีเลย
ตรงนี้มันมีหลังคา
ระวังรถด้วยมามี
เดินดูน้ำเนี่ยน้ำเนี่ย เดินดูเดี๋ยวโทรศัพท์ขามันไปขึ้น ขาแล้วเลยนะ
เอาแล้วล่ะ
อีกแล้วพี่
ไอเนี้ยตูดที่จะเอาไปทำอะไรเมื่อกี้แล้วเอาไปต้ม
มั้ง เดี๋ยวไปดูในห้างเลยในแมคโคร น้ำมันโบกโบกหย่อยๆเลยนี่ โบกมือหย่อยๆบอกน้อยไปชายแดน นี่รถ
ตอนเนี้ยทัตตี้อ้วนมากกว่ามารถเนี้ยใส่ <laughs> ไม่ต้องเดิน
มาไป อุ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่รถ ไม่เอารถไม่ใส่ ระวัง นี่มา นี่
สวย
พี่อยู่แบบนี้
เราสามารถวาดแล้วก็หัวใจ
นี่ไปถือของก็จะทำแบบนี้ เดี๋ยวมาม่าถ่ายให้
ไม่
มาต้า
ได้
ก็ได้
ต้าถืออะไรดี ดัมเบลเล็กไหม
อะไรอะแมคโคร อันนี้แมคโครที่หาดใหญ่เด้อ
เอาเต้นเลยเดี๋ยวมาถ่ายให้
ที่หาดใหญ่ห้ามมาทำอย่างนี้
ดัมเบลหูนี่ถูกหรอก
เนี่ยเราก็ได้นมโอริโอมาหนึ่ง กินอะไรอีกดี
เลือกเอา
ไม่รู้อะคิดแคท
ใช่ไหม
ไม่คิดแคทไปแบ่งกันกินนี่ ใช่ไหมนี่คิดแคท
คิดแคท ใช่คิดแคทรุ่นสีแท่ง
รัก คิดแคทอะไรอีกดี
มีคิดแคทไบด้วย
เออมันมีกินอะไรอีกดี
เดี๋ยว พรุ่งนี้ซื้อคิดแคทไบไหม เซเว่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
ใจแหละ เฮ้ยไม่เอา
กินขนม มีขนมเยอะแยะเลย
ออกไปแล้วเหรอ
อันนี้ ขนมนี่ นี่ไว้ ทำไมมีมือเดียวเลย ไม่ถือกล้องอีก ขนมอะไรอีกดี พริกแดงก็เบื่อแล้วอ่ะ เราก็ได้ขนมเลยอยากกินแล้ว
นี่ ก็ไหน
ตกลงอยู่ไหน เดี๋ยวจะไม่พอ เต็มเลยดูของพี่มีแค่นี้อุ้ย
โอ้ย
พี่อยากกิน <laughs> มีแค่นี้อยากกิน
เอาพอแล้วไปพี่ต้าไป
พอแล้ว
นี่แบบไปฝั่งนี้
ป้า
pre-order กัน
มาม่าช่วยกี้ช่วยกี้
นี่ นี่
อยู่แล้ว
อ่า
หยิบมาแล้ว
<laughs>
ฮะขนม
อะไรเนี่ย
ขนม
ฮะ
ขนม
นี่อะไรนี่
โอ้ยหลงหลงหลง
ซื้อแล้วกินไหมอ่ะ
กิน
หืม
กิน
กินจริงเหรอ
ช่วงนี้กินเจใช่ไหมนี่
กิน เจ
ไปซื้อน้ำอะไรอีกดีไหม
ซื้อน้ำ
จะไปซื้ออะไรไหม
ซื้อน้ำซื้อน้ำเหรอ
ไม่รู้ แล้วแต่
ไปซื้อน้ำ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ใช่อยากได้แฟน ไม่ยอมเลย อยู่ได้ ความเหนื่อยคง
กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ
เอาไป
เสียงแบบไปเสียง มีรูปแบบกล่องด้วย
นี่มา มา
เราเหนื่อยทุกคน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แล้วไม่ไปซื้อเซเว่นแล้วนะ ไม่เข้าเซเว่นแล้วนะ2 วันนี้ต้องให้พี่ตั้งค่านะ
เดี๋ยวรสองุ่นไหม
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้อยากลองกินรสเนี้ยซื้อมาก่อน
อันนี้รสองุ่นเหรอ
อยากลองกินดูไม่เคยกิน
อันนี้ลองกินดูไหม
พอแล้ว น้ำเจ้าก้วย อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เอาไป
มาได้แล้ว
ไม่อยากเป็นป้าแตน
โอ้ย แล้วมันน่ะ ซื้ออะไรเนี่ย น้ำ
นี่
คน ทางนี้ทางนี้ The A plus the up down right down รถอยู่ไหน
ที่ไหน
Up down right down You can feel your head right now
น้องมีลูกอมบาร์บี้ด้วย
โอ้ ย
มาให้น้องซื้อลูกอมแหวนบาร์บี้
เดี๋ยวเฮ้ย
มาให้น้องซื้อ
ไปซื้อฝรั่งไปที่เจอนั้นหน่อย
ฝรั่ง
อันนี้สวย
ไหนดูดิ นี่
45 บาท
แอปเปิลไม่ต้องเอาแล้วเอาฝรั่ง
ฝรั่งดีกว่าฝรั่งสดอันนี้
ว่า
วางไว้ตรงนี้นะ
เอาไป
พี่จี้ช่วยเลือกหน่อย
เลือกไม่เป็น
นี่ลูกที่มันสะอาดสะอาดแววแววเที่ยงนะ
นี่ไหม
เออใช่แบบนั้นแหละ มันจะหวาน หัดเลือก
มันต้องมีบ๊วยถึงจะอร่อย
ก็ค่อยไปซื้อบวยดิ
น่าจะได้แหละ เป็นนักเจ้า รอเจ้าจ้า
เอาไปชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยวไปดูอีกว่าซื้ออะไรเอา
แกไปชอบอะไรถูกถูกหา
ป้าเอาฝรั่งไปชั่งน้ำหนัก มาดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง โซนของสดต่างๆหมูเห็ดเป็ดไก่
เอาใหม่เอาใหม่
ปลา และก็ แซลมอน นะ แซลมอน อ่ะเบียร์ก็น่ากาย เดี๋ยวเรารอมามีซื้อเนื้อหมูแล้วกันเนาะซื้อนม
ไข่มุกหลากสีด้วย
เอาซื้อนมซื้อนมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบ ซื้อนมอะไรดี
น้องเอานมช็อกโกแลต
อย่ารีบ เดี๋ยวนะ อันนี้แหละ โอเคได้แล้วนะไป
แล้ว
ดูนมสิ วันเต้น
โอติน
ซื้อนี่
กอง โอตินกองเลยจ้า ไปกัน
แล้วแบบมีมามีอยู่ไหน
รถเราอยู่ไหนอะ
ทางนี้
ไอ้ มา ได้ลงมาแล้ว อร่อยง่ายกับเบกกี้ ได้นมมาแล้ว
เดี๋ยวไปรอจ่ายตังค์กันเลยหลังจากเราจ่ายเงินเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราว่าไปที่บ้านไปใน3 2 1ครับผม
สำหรับคลิปวันนี้ก็ จบไปเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามและ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ